ครับผม นี่พี่น้อง ได้ว่านอึ่งมาได้พี่น้องเด้อจะเอาไปปลูกพี่น้องเลย เข้าป่ามาเมื่อกี้นี่ ไปจอดไปเฮ็ดธุระ ก็เลยเจอว่านอึ่งมาพอดีพี่น้อง ก็เลยจะเอามาปลูกไว้เพื่อเป็นสิริมงคลต่อเฮือนต่อซาน โชคลาภสิได้เข้า ทำมาค้าขายดีพี่น้องเอ้ยสมุนไพรตัวนี้เฮือว่านตัวนี้ เป็นว่านมงคล สิเฮ็ดให้มีโชคมีลาภ และก็อีกอย่างเป็นว่านอัน อยู่ยงคงกระพันของคนโบราณที่เพิ่นเชื่อถือแหละพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้ทำมาค้าขายดีพี่น้อง เดี๋ยวผมปลูกกับพี่น้องเลย จัดการปลูกเลยพี่น้องเลย ปลูกบางใดก็ได้พี่น้องเลย ปลูกอยู่เฮือนอยู่ซานทัดนั่นละพี่น้อง ถ้าผมบ่จอดเฮ็ดธุระมื้อนี้หันเฮาบ่เห็นพี่น้องเอ้ยเพราะหยัง จอดเฮ็ดธุระ ก็เลยเจอพอดีพี่น้องเอ้ยโชคดีขนาดนี้ว่ะ นี่จะเอาไปปลูกหน้าบ้านตัวนี้พี่น้องเอ้ย ไปปลูกหน้าบ้านจักสองต้นพี่น้องเอ้ย ผมไม่หาพี่น้อง ไม่หาอะไรบ้องนะพี่น้องเอ้ย ตามโคกตามป่าบ่เห็นพี่น้อง เจอผมมาเจอ นี่ครับหัวหัวนี่ยาวพี่น้องหัวนี่ หัวนี่ยาวเด้อพี่น้องเด้อ มีโชคมีลาภบ่ เดือนนี้คือจัง เข้าป่าคือจังเห็นเลยพี่น้อง คาดตัวนี้พี่น้องเลย เอาไปปลูกทางหน้า ปลูกทางหน้าสอง ถ้าเบิ่งดอกมันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมสิปลูก ไว้ ถ้าเบิ่งดอกมันพร้อม ปลูกข้างหน้าสอง ฮักพี่น้องตัวนี้ แล้วก็ปลูกไว้ ให้มันเกิดเอง โชคบุดีบ่เห็นพี่น้องเลย ถือว่าโชคดีอยู่ เข้าป่าบ่เสียเที่ยว ผมคิดอยู่ผมเสียนอยู่ซ้ายวะ เป็นอันเสร็จสิ้นพี่น้อง ปลูกไว้ ได้หลายต้นเติบพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสาม สิบสามต้นพี่น้องเลย สองต้นนี้ จะไปปลูกข้างหน้าพี่น้อง ปลูกใส่กระถางตัวนี้ เพื่อเป็นสิริมงคลเด้อพี่น้องเด้อ เป็นไงเป็นไง สวยงามหมดพี่น้อง ถือมาเป็นป่าเลยพี่น้องบาดนะ พูนพี่น้อง ปลูกแล้วรวยโชคลาภเข้า